มาครับ ASMR เสียงกระซิบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมเล่นปืน AW คู่นะครับ เกมนี้ผมก็ฟาร์มตั้งแต่ต้นเกมนะครับ แล้วก็ได้ AW มาถือว่าได้เร็วมากนะครับ ได้ไวมากนะครับ จังหวะนี้ก็เจอตัวเก็บของพอดีเรียบร้อยดาวหนึ่งดาวสองหมดตีครับ เกมนี้ผมมา2ผมมา4-1นะครับลืมบอก จังหวะนี้ผมก็วิ่งมาเก็บของแล้วก็ปาคุณไนไว้ที่บ้านนะครับ เก็บของปึ๊บปึ๊บผมก็นั่งงงว่าเฮ้ยเก็บอะไรดี แล้วก็วาบกลับมา หลังจากนั้นเนี่ยก็มีตีใหม่ที่มันมาเก็บของเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เรียบร้อยฮะจังหวะนี้เล็งรอเลย มาตามแผน โดนหรือเปล่า1 เม็ด2 เม็ดดาวหนึ่งแล้วเหมือนว่าเพื่อนเขาจะวิ่งมาชุบนะครับ แต่ก็ไม่ทันนะแล้วผมเปิดติดโมโคด้วย จังหวะนี้ผมก็เลยนะครับทำการเนี่ยปาไอ้คุณไนนะครับ ไปนู่น ไปตรงเขาที่เขาอยู่นะเรียบร้อยฮะหมดตีครับ จังหวะนี้มีตีใหม่มาเก็บของเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับของ และผมเปิดมาเม็ดนี้ครับ ไม่ดาวครับ แล้วเหมือนว่าเพื่อนเขาจะชุบตัวเดิมนะครับ ผมก็เลยเปิดดาวเหมือนเดิม แล้วผมก็ว่ามาจัดการตัวผู้หญิงนะครับ ตัวนี้เขาจะวิ่งไปชุบไปในตู้นะ เรียบร้อยครับ ดาว7 คิวแล้วนะครับ จังหวะนี้วงบีบนะครับ ผมก็เลยมาดักวงนะ เพราะว่าบ้านพีกมีเต็มเลยครับ จังหวะนั้น แล้วก็เปิดดาวบนหลังคาได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ในบ้านเขียวนี่มันจะมีหนึ่งคนนะครับ ที่เขานั่งแอบอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็รอจังหวะนะครับ ให้เขาวิ่งออกมานะ แต่เขาเหมือนจะไม่วิ่งนะครับ มันจะแอบอยู่ตรงขอบของหน้าต่างนะครับ จังหวะนี้ผมก็เลยพยายามเล็งแล้วก็หัวแตก แล้วก็เพื่อนเขาวิ่งมาอีกคนหนึ่งก็เปิด150มา แล้วก็ปาคุณนายแล้วจังหวะนี้ไงครับ มีตีใหม่ยิงมาจากด้านหลังฮะจังหวะนี้ผมแบบผมดาวมากเกือบตายอะแต่ตีอื่นยิงไปก่อนครับ ผมก็เลยพันยา ถ้าเป็นคนดูจังหวะเมื่อกี้คนดูจะทำยังไงครับ ลองคอมเมนต์มานะก็เมื่อกี้เกือบตายครับโดนหลังยิงมานะ แต่ผมกดคุณนายทันพอดี จังหวะนี้ผมก็ดูรอบๆก่อนครับว่ามีตัวหรือเปล่าแล้วก็เลยเก็ ของปุ๊บแล้วผมก็เลยปาคุณนายครับไปนู่น เข้าวงเลย เกมนี้ผมเอาสัตว์เลี้ยงดีเป็นตัวรับ ตัวปาระเบิดไก่มานะครับ มันก็เลยแบบ ปาคุณนายได้ไก่นะ แล้วก็เปิดดาวฝั่งซ้ายดาวไปหนึ่งอะ ตรงนั้นนี่บวกกันประมาณ2ตีอะผมก็ปิงฟรีอีสปอร์ตจังหวะนี้ยังไง ยิงฟรีจัดเลยจังหวะเนี้ย เรามันจะเหลือหนึ่งคนสุดท้ายหรือเปล่า เรียบร้อยครับ ตอนนี้ยิงไป14คิวแล้วนะครับ เหลือ5คนสุดท้าย ด้านล่างบวกกันอยู่ครับ คิวฟรีอีสปอร์ตเรียบร้อย แล้วเหมือนว่าจะมีอีกหนึ่งคนนะครับ เปิดมาไม่เจ็บครับ เหมือนคนนี้จะใส่เกาะสีนะครับ ยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะ แล้วผมก็โดนตัวหลังยิงนะครับ แต่งชุดนารูโตะด้วย ผมก็เลยยืนวัดเลยจังหวะนี้ คือแบบพยายามจะปิดตัวนี้ให้ได้ก่อนนะ ผมก็ยิงเขาเจ็บนะ แต่ก็ปิดไม่ได้ครับ เพราะว่า มันเล่นยากครับปาระเบิดไปยังไง โดนหรือเปล่า ไม่โดนนะ เพราะว่ามันน่าจะไกลเกินอะ ด้านล่างมีตัวนะ ผมได้ยินเสียงจังหวะเมื่อกี้ ตัวผู้หญิงด้วย เปิด150ยังไง เรียบร้อย ดาวหนึ่ง แล้วผมได้ยินเสียงเพื่อนเข้ามาพอดีนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยหรือเปล่า เรียบร้อยอะหมดที เหลือ2คนสุดท้ายนะครับจังหวะนี้ด้านหน้าผม มันจะมี1ตัวนะครับ ผมก็เลยเก็บของก่อน ข้างหน้ามาพอดี เปิดไปไม่โดนอะ ผมก็เลยปาคุณไอไปทางซ้ายมือแล้วก็ปาดมาขวา ยิงดาวหมดที เหลือตัวสุดท้ายอะ ข้างหน้าพอดี เปิดเรียบร้อยครับ บูยา19คิวนะครับ ใครชอบคลิป ASMR แบบนี้อย่าลืมกดหัวใจ กดรีโพสต์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิป ASMR คลิปหน้า ใครอยากทำคลิปแนวไหน ทำเสียงอะไรคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย